เพียงแค่หมู 1%ก็ทำลายเกษตรเต้น 200,000 ครัวเรือน เตือนข้าวโพดไม่ทันไร มันสำปะหลังไทยก็จะโดนด้วย นายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติได้เปิดเผยว่าแม้รัฐบาลไทยจะมีการเจรจาดีลภาษีเปิดตลาดสินค้านำเข้าจากสหรัฐในอัตราภาษี 0% นับหมื่นรายการ แต่ในสินค้าหมูยังไม่เคยถูกเปิดตลาดให้กับสหรัฐตามเงื่อนไขนี้อย่างเป็นทางการ หมูยังไม่อยู่ในกรอบความตกลงทางการค้าครั้งนี้ของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ที่ไทยเปิดตลาดให้เป็น 0% ตามความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ก็มีแค่ผลิตภัณฑ์นมและเนื้อวัวเท่านั้น แต่เนื้อหมูยังไม่เคยถูกเปิดเลย ที่ผ่านมาที่เราเคยเปิดตลาด มีแค่เครื่องในหมูที่ผ่านการรับรองจากสเปนในปริมาณจำกัด เพื่อมาใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์กับหนังหมูที่ใช้ผลิตแคบหมูเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ที่ผ่านมาปัจจัยหลักที่ไทยยังไม่เปิดตลาดหมูให้สหรัฐก็คือเรื่องความปลอดภัยด้านสุขภาพ โดยเฉพาะการใช้สารเบต้าอะโกนิสหรือสารเร่งเนื้อแดงในหมูที่เลี้ยงในสหรัฐ ซึ่งเป็นสารต้องห้ามในไทย โดยรัฐบาลไทยยังไม่เคยอนุญาตให้มีการนำเข้าหมูจากสหรัฐหรือประเทศใดๆที่ใช้สารเร่งเนื้อแดงเหล่านี้สหรัฐเองก็ยังถูกห้ามใช้สารนี้ในการผลิตอาหารสัตว์ในไทยมาเกือบ 25 ปีแล้ว ส่วนกรณีข่าวภาครัฐที่จะเปิดให้หมูสหรัฐนำเข้ามาในสัดส่วนประมาณ 1% ของการบริโภคภายในประเทศ นายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติได้แสดงความกังวลเป็นอย่างมากต่อความไม่ชัดเจนของนโยบายนี้ โดยระบุว่าตนไม่มีความมั่นใจว่าภาครัฐจะสามารถควบคุมการนำเข้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็เพราะตอนนี้ยังมีปัญหาหมูเถื่อนลักลอบเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แม้จะปิดตลาดนำเข้าหมูจากประเทศอื่นๆแล้วก็ตาม หากเปิดให้หมูสหรัฐเข้ามาแม้เพียง 1% ก็อาจทำลายวงจรอุตสาหกรรมปศุสัตว์และกระทบต่อเกษตรกรรายย่อยอย่างรุนแรง ในส่วนของภาพรวมเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู นายกสมาคมเผยว่าปัจจุบันมีเกษตรกรประมาณ 140,000 ถึง 150,000 ครอบครัว จากเดิมที่เคยมีมากกว่า 200,000 ครอบครัว ก่อนเจอปัญหาโรคระบาดหรือโรค ASF หรือโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร และหมูเถื่อนลักลอบนำเข้า หมูเป็นสินค้าที่อ่อนไหวมาก ราคาขึ้นลงได้เร็วภายในไม่กี่เดือน เนื่องจากระยะเวลาเลี้ยงหมูตั้งแต่แม่พันธุ์จนถึงหมูขุนส่งตลาดใช้เวลารวมประมาณ 2 ปี ส่วนการเลี้ยงหมูกว่าจะจับขายได้ใช้เวลาประมาณ 6 เดือน ซึ่งเกษตรกรต้องลงทุนและแบกรับความเสี่ยงในระยะยาว ด้านต้นทุนและราคาหมู นายกสมาคมเปิดเผยว่าปัจจุบันต้นทุนการผลิตหมูอยู่ที่ประมาณ 76 บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่ราคาขายในตลาดอยู่ระหว่าง 60-72 บาทต่อกิโลกรัม ทำให้เกษตรกรยังขาดทุนอย่างต่อเนื่อง แม้ช่วงหนึ่งราคาหมูเคยพุ่งขึ้นไปถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม แต่ก็เป็นช่วงสั้นๆเพียงเดือนเดียว และราคาก็ลดลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากปัญหาหมูเถื่อน และปัจจัยฤดูกาลอย่างเช่น ฤดูฝนที่ส่งผลต่อการผลิต นอกจากนี้นายกสมาคมยังได้กล่าวถึงความร่วมมือภาคเอกชนรายใหญ่ที่ได้ร่วมกันเซ็น MOU หยุดการขยายปริมาณการเลี้ยงหมู เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยให้สามารถอยู่รอดในตลาดแต่ปัญหาที่แท้จริงก็คือ แนวทางนโยบายภาครัฐที่ดูเหมือนว่าจะเน้นส่งเสริมอุตสาหกรรมรายใหญ่โดยไม่คำนึงถึงภาคปศุสัตว์และเกษตรรายย่อยอย่างเพียงพอ นายกสมาคมยืนยันจุดยืนว่าไทยไม่ควรเปิดตลาดหมูนำเข้าจากสหรัฐก็เพราะจะทำลายความมั่นคงของอุตสาหกรรมในประเทศและเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาผลกระทบต่อวงจรเศรษฐกิจและความปลอดภัยอาหารอย่างรอบคอบ เราผลิตอาหารปลอดภัยที่สุดในภูมิภาคไม่มีการใช้สารเร่งเนื้อแดงในประเทศไทยมาเกือบ 25 ปีแล้ว การนำเข้าหมูที่ใช้สารเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติกล่าว ซึ่งภาครัฐอาจมองว่านี่เป็นทางออกที่วินวินแม้จะเพียง 1% แต่เนื้อหมูนำเข้าราคาถูกจากสหรัฐจะเข้ามาทำลายห่วงโซ่อาหารทั้งระบบของไทยไม่ใช่แค่เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูแต่ยังรวมถึงเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดมันสำปะหลังไปจนถึงโรงงานอาหารสัตว์ด้วยเหตุผลก็คือต้นทุนการผลิตของสหรัฐต่ำกว่าเรามากก็เพราะเขามีวัตถุดิบอาหารสัตว์ราคาถูกเหลือเฟือและที่สำคัญคือคนอเมริกันบริโภคหมูเพียงบางส่วนเท่านั้นส่วนที่เหลืออีก 60% ที่เขาถือเป็นขยะที่ต้องทิ้งนี่คือส่วนที่เขาต้องการระบายออกในราคาแสนถูกที่สำคัญปกติแล้วหมูเป็นอาหารที่ซื้อขายกันในประเทศเป็นหลักมีปริมาณผลผลิตและความต้องการบริโภคที่สอดคล้องเหมาะสมโดยในปี 2568 ปริมาณเนื้อหมูนอกจากจะเพียงพอต่อความต้องการแล้วยังอาจจะมีปริมาณคงเหลือ 1-2% อีกด้วยดังนั้นหากปล่อยให้หมูสหรัฐเข้ามาในตลาดไทยเมื่อไหร่มันจะสร้างภาวะอุปทานล้นตลาดเหมือนช่วงหมูเถื่อนระบาดจนทำให้ supply ล้นเกินความต้องการและสร้างความเดือดร้อนแก่เกษตรกรจนต้องเลิกอาชีพไปเป็นจำนวนมากแต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเกษตรกรเท่านั้นยังมีเรื่องที่อันตรายยิ่งกว่านั้นสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆท่านๆก็เพราะในสหรัฐมีการใช้สารเร่งเนื้อแดงในการเลี้ยงหมูอย่างแพร่หลายซึ่งเป็นสารที่กฎหมายไทยสั่งห้ามใช้มานานมากกว่า 30 ปีผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ออกมายืนยันว่าสารนี้คือภัยเงียบที่อันตรายอย่างยิ่งต่อสุขภาพโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงที่น่ากังวลที่สุดก็คือหากเราต้องเปิดประตูรับหมูที่ปนเปื้อนสารอันตรายนี้เพื่อให้เข้ากับกติกาการค้าสากลเกษตรกรไทยอาจถูกบีบให้กลับมาใช้สารเร่งเนื้อแดงเพื่อช่วยลดต้นทุนแข่งขันอีกครั้งซึ่งจะทำให้วงจรของอันตรายนี้กลับมาวนซ้ำอีกครั้งในบ้านของเราดังนั้นแล้วการยอมรับข้อตกลงนำเข้าหมูจากสหรัฐแม้เพียง 1% อาจไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอย่างที่คิดก็เพราะมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ที่จะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ทั้งต่อเศรษฐกิจของเกษตรกรไทยและที่สำคัญนั้นก็คือสุขภาพและความปลอดภัยของประชาชนชาวไทยในส่วนของอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าในขณะนี้กรมปศุสัตว์ยังไม่ได้รับแจ้งถึงรายละเอียดและการดำเนินการใดๆอย่างชัดเจนถึงกระแสการเปิดนำเข้าเนื้อหมูจากสหรัฐและกับภาษีที่ไทยได้รับ 19% โดยสังคมมีความกังวลถึงการใช้สารเร่งเนื้อแดงในเนื้อหมูจะกระทบต่อสุขภาพของคนไทยอย่างไรก็ตามกรมปศุสัตว์มีจุดยืนอย่างชัดเจนต่อนโยบายห้ามใช้สารเร่งเนื้อแดงตลอดห่วงโซ่การผลิตพร้อมทั้งได้สร้างการรับรู้ต่อเกษตรกรให้ตระหนักถึงอันตรายและผลกระทบเชิงลบที่เกิดขึ้นจากการใช้สารเร่งเนื้อแดงโดยตลอดทั้งนี้กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการมาตรการเชิงรุกเฝ้าระวังการลักลอบใช้สารเร่งเนื้อแดงในโรงฆ่าสัตว์โรงงานผลิตอาหารสัตว์และฟาร์มทั่วประเทศโดยตั้งเป้าหมายให้ประเทศไทยปลอดสารเร่งเนื้อแดงและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคที่พร้อมจะส่งออกไปยังประเทศคู่ค้าซึ่งมีกว่า 160 ประเทศทั่วโลกอาทิรัสเซียญี่ปุ่นจีนและสหภาพยุโรปต่างก็มีคำสั่งห้ามใช้และห้ามนำเข้าสินค้าปศุสัตว์ที่มีสารเร่งเนื้อแดงเนื่องจากมีข้อกังวลด้านสุขภาพของผู้บริโภคสารเร่งเนื้อแดงถือเป็นสารต้องห้ามตามกฎหมายไทยเนื่องจากมีผลกระทบต่อสุขภาพหากมีการสะสมในร่างกายจะก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือดรวมถึงผลข้างเคียงอื่นๆที่เป็นอันตราย โดยกรมปศุสัตว์ให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัยของประชาชนมาโดยตลอด ซึ่งกรมปศุสัตว์ก็เชื่อว่ารัฐบาลก็จะคำนึงถึงสุขภาพของประชาชนเป็นหลักเช่นกัน คงจะไม่มีใครต้องการให้คนไทยบริโภคอาหารที่มีมาตรฐานต่ำลง และอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายว่า ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้ ตนก็จะต้องหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่เบื้องต้นตนก็ทราบว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีจุดยืนในเรื่องนี้ไม่ต่างจากกรมปศุสัตว์เช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้นก็พอจะทราบถึงแนวทางต่างๆ ที่ผู้เกี่ยวข้องได้แสดงจุดยืนออกมา ว่าไม่ควรนำหมูสหรัฐเข้ามา ก็เพราะเมื่อเข้ามาแล้วน่าจะออกยาก ถึงแม้จะเพียงแค่ 1%ก็ตาม เหตุผลหลักๆของผู้ที่ไม่เห็นด้วย น่าจะเกิดจากความกังวล ถึงความเป็นอยู่ของเกษตรกรรายย่อยที่มีมากถึง 100,000 กว่าหลังคาเรือน นั่นยังไม่พอ อาจจะลามไปถึงเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดอีกกว่า 400,000 ครัวเรือน ก็เพราะเพียงแค่มีข่าวว่าจะนำเข้า ราคารับซื้อข้าวโพดก็ตกลงไปรอล่วงหน้าก่อนแล้ว คนส่วนหนึ่งต้องมีคำถามว่าจะเปิดทำไม เปิดแล้วปิดยาก เมื่อเปิดแล้วประเทศอื่นๆ ก็ขอเปิดตามมาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นจีน รวมถึงสหภาพยุโรป ส่วนคนอีกกลุ่มก็อาจจะมองว่าเป็นการดีที่จะได้มีเนื้อหมูราคาถูกไว้บริโภค ซึ่งหลายคนอาจมองว่าการนำเข้าเพียงแค่ 1% เป็นเรื่องชิวๆ แต่เราต้องไม่ลืมว่ากฎกติกาของ WTO เขาจะไม่ยอมอนุญาตให้เลือกปฏิบัติ กับประเทศใดประเทศหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าเมื่อไทยเรายินยอมเปิดให้เนื้อหมูสหรัฐอเมริกาเข้ามาได้ แล้วทำไมจะเปิดตลาดให้กับประเทศอื่นๆ ที่มีมาตรฐานเดียวกับสหรัฐอเมริกาเข้ามาบ้างไม่ได้ เช่นสหภาพยุโรป บราซิล แคนาดา หรือแม้แต่พี่จีนแผ่นดินใหญ่ ถ้าหากว่าประเทศเหล่านี้เรียกร้องสิทธิ์เท่ากันขึ้นมา ขณะที่ไทยเคยยืนหยัดปฏิเสธหมูยุโรปมาได้ ทั้งๆที่เป็นประเทศที่ไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงเช่นเดียวกับไทย ด้วยเหตุผลว่าผลผลิตหมูภายในประเทศไทยมีเพียงพอต่ออัตราการบริโภค และไม่ต้องการเนื้อหมูนำเข้า แต่หากวันนี้เปิดให้สหรัฐก่อน ต่อไปจะไม่มีเหตุผลใดในการปฏิเสธชาติอื่นอีกเลย โดยอาจถูกหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาในเวที FTA แล้วกล่าวหาว่าไทยเลือกปฏิบัติ กดดันให้ไทยต้องเปิดทางให้หมูจากทุกประเทศเข้ามาได้หมด เมื่อนั้น supply จะล้นเกินกว่าความต้องการมาก กดราคาให้ตกต่ำลงไปอีก ซ้ำเติมเกษตรกรไทยตายคาเล้าหมูกันทั้งประเทศ แต่ถ้าหากจะยกเว้นสารบางตัว หรือปรับลดมาตรฐานอาหาร เพื่อเอื้อให้หมูต่างประเทศเข้ามาได้ง่ายขึ้น ก็ถือเป็นการทำลายหลักความปลอดภัยด้านอาหารของประเทศ และทำลายความเชื่อมั่นของผู้บริโภค การปรับลดมาตรฐานสารตกค้าง หรือยอมให้ใช้สารบางตัวโดยอ้างว่าตามมาตรฐานโคเด็กทั้งที่กฎหมายไทยระบุมาตรฐานที่สูงกว่านั้น จะส่งผลเสียทั้งในประเทศ และผลเสียต่อชื่อเสียงของสินค้าอาหารไทยในตลาดโลก แต่หากตั้งเงื่อนไขว่าไม่รับหมูสหรัฐที่มีสารเร่งเนื้อแดงปนเปื้อน ไทยก็ไม่มีความจำเป็นต้องแก้กฎหมายนี้ และรัฐบาลจะต้องยืนยันกับประชาชนว่าจะไม่มีการแก้ไขกฎหมาย เพื่อปรับลดมาตรฐานสารตกค้างใดๆโดยเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคชาวไทย หรือหากไทยจำต้องยอมให้นำเข้าเนื้อหมู และรัฐต้องจัดเตรียมงบประมาณชดเชยเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนั้น การจัดสรรงบดังกล่าว ต้องไม่ใช่เพียงแจกเงินหรือให้ซอฟท์โลนซึ่งอาจจะกลายเป็นหนี้สะสม แต่รัฐควรใช้งบประมาณนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของฟาร์ม เช่น สนับสนุนการทำมาตรฐานฟาร์มของเกษตรกรรายย่อย ลดภาษีฟาร์ม เพื่อใช้ระบบฟาร์มอัจฉริยะ หรือสมาร์ทฟาร์ม การบริหารต้นทุนอาหารสัตว์ โดยจัดการระบบน้ำและปรับปรุงพัฒนาพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้ผลิตในพื้นที่ที่เหมาะสม ดังนั้น อย่าให้การเจรจาครั้งนี้ต้องแลกกับการสูญเสียอธิปไตย และความมั่นคงทางอาหารของชาติไปตลอดกาล มันจะไม่คุ้มค่า ก็เพราะเราต้องสังเวยเกษตรกรรายย่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และขอย้ำอีกครั้งว่า การเปิดให้นำเข้าหมู ผู้บริโภคจะไม่ได้ซื้อหมูดีราคาถูก ก็เพราะมันจะไม่ถูก สังเกตได้จากนมและกระเทียมที่ราคาขายปลีกทุกวันนี้ก็ไม่ได้ลดลงจากอดีตก่อนการนำเข้าแต่อย่างไร ครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ